มองไม่เห็นปลาจริงรู้กู
เอา
ปลาน้อย
ปลาน้อยก็เอา
ปลาน้อย
ปลาน้อยก็เอา
ตอนนี้เราไม่มีสิทธิ์เลือก
<laughs>
ใช่วันนี้เราไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว ขอให้เป็นปลาพอ
เอาทำไมมันวิ่งจังล่ะ
ใช่มันปลาตะเพียนไง มันวิ่งมันอยากมาขึ้นทางนี้มันไม่อยากขึ้นทางนั้น
เออเออ โหตะเพียนไซโบด
มาแล้วครับ ใช่
ไซงามงาม
นะฮะ โอเคครับ โอเคครับ
ไซงามงามนะครับ
โอเคครับปางเผือกครับ
ไอ ไอจูนี่โอ้โห
ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง TikTok พ่อค้าดอยช็อปครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเน้นเน้นถ่ายปลาหรือเน้นถ่ายอะไรเนี่ย
นี่
ร้านพี่ก๋าจำหน่ายเหยื่อตกปลาอยู่เขกน้อยเขาค้อนะครับ
<laughs> นี
พูดไป่เฮ้ยไม่ลงหรอก
ครับผม
พ่อค้าแนะนำเหยื่อ
ฮะลงลงลง
พูดไปแล้วไม่ลงหรอก
ลงหมด
ลงทำไมไม่เห็นลงสักทีเลย
ฮะ
หายใช่ไหม
ฮะ
ผมดูตลอดไม่เห็นหน้าผมสักครั้งเลย
เอาลงดูไม่จบเนาะ
ยูทูบเบอร์นี่
<laughs>
เฮ้ยไอ้นี่มันตัวผู้นี่นะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ
ตัวผู้พี่มันไม่ใช่ตัวเมีย
ตัวผู้น้ำเชื้อ
ดูไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นหน้าผมสักทีเลย
ดูให้มันจบส
น้อยใจิแล้วโอ้ น้อยใจไม่ดูแล้ว
ต้องดู